สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ รหัสวิชาค12101 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง การคูณเหมือนเดิมนะคะ คือ 2 คูณกับจำนวน 1 หลัก 3 คูณกับจำนวน 1 หลัก และจำนวน 1 หลักใด ๆ คูณกับ 2 และ 3 ครูผู้สอน นางสุขุมาพรจันคูเมือง เรื่อง 2 คูณกับจำนวน 1 หลัก 3 คูณกับจำนวน 1 หลัก จำนวน 1 หลักใด ๆ คูณกับ 2 และ 3 นักเรียนเห็นตารางไหมคะ ตารางนี้นะคะก็คือตาราง1ถึง100 แล้ว ทีนี้เขาบอกว่าให้เริ่มนับทีละ 2 ไป 5 จำนวนนะคะ คือ 2 4 6 8 10 เพิ่มทีละ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็น 12 14 16 18 20 22 24 26 28 แล้วก็ 30 ค่ะ จากนั้นก็นับเพิ่มไปทีละ 2 นับไปเรื่อยๆ จนถึง 100 นะคะ ก็จะเป็น 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50 52 54 56 58 60 62 64 66 68 70 72 74 76 78 แล้วก็ 80 ค่ะ 82 84 86 88 90 92 94 96 98 แล้วก็ 100 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ถ้าเริ่มนับทีละ 2 จะลงท้ายด้วยเลขคู่นะคะ ก็คือ 2 4 6 8 0 ค่ะ ก็คือ 10 ทีนี้เราจะสังเกตได้ว่า ตัวเลขที่ลงท้ายจะเป็นเลขคู่ นั่นก็คือ ในการเรียนนี้ก็จะมีเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะที่เราเรียนผ่านมาแล้วเลขคู่ก็คือ 2 4 6 8 แล้วก็ 0 ส่วนเลขคี่ก็จะเป็น 1 3 5 7 9 นะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว ทีนี้ต่อไปค่ะนี่จะเป็นการคูณ การคูณก็คือเพิ่มทีละ 2 ดังตารางนี้ที่คุณครูได้ทำให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรานับเพิ่มทีละ 2 ไปเรื่อยๆ อันนี้คือนับเพิ่มทีละ 2 ไปถึง 20 เมื่อกี้คุณครูนับให้ไปถึง 100 แล้วนะคะ ก็คือ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพิ่มไปทีละ 2 ถึง 30 ก็จะเป็น 22 24 26 28 30 ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ กิจกรรมก็คือการนับเพิ่มทีละ 3 บนตารางร้อย นับเพิ่มทีละ 3 ก็เหมือนกันค่ะนักเรียน ถ้านับเพิ่มทีละ 3 ก็คือบวกไปครั้งละ 3 เลยค่ะ 3 3บวก 3 เป็น 6 6บวก 3 เป็น 9 9บวก 3 เป็น 12 12บวก 3 เป็น 15 15บวก 3 เป็น 18 ต่อไป 18บวก 3 18 19 20 21บวก 3 เป็น 21 ค่ะ จากนั้น 21บวก 3 เป็น 26 20ขออภัยค่ะ 21บวก 3 เป็น 24 24บวก 3 เป็น 27 27บวก 3 เป็น 30 นับเพิ่มทีละ 3 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็น 33 36 39เรามาดูโจทย์กันเลยค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่ามีถุงขนมอยู่กี่ถุงคะนักเรียน มีถุงขนมอยู่ 2 ถุงนะคะ ในถุงขนมนี้จะมีคุกกี้อยู่ถุงละกี่ชิ้นคะ มีคุกกี้อยู่ถุงละ 1 ชิ้น ก็จะกลายเป็น 2 กลุ่มของ 1 คือหรือ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้2คูณ1เท่ากับ2ทีนี้ต่อไปค่ะ แล้วถ้าอยู่ในกลุ่มนี้มีอยู่ 2 กลุ่ม ส่วนกิ๊บติดผมมีอยู่กี่ชิ้นคะ มีกลุ่มละ 2 ชิ้นก็จะกลายเป็น 2 กลุ่มของ 2 หรือ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณก็จะได้เป็น2คูณ2เท่ากับ 4 2 กลุ่มของ 3นักเรียนจะสังเกตว่ามีถุงขนมคุกกี้อยู่ 2 ถุงนะคะ ในแต่ละ 1 ถุงจะมีคุกกี้อยู่ทั้งหมด 3 ชิ้น ก็จะกลายเป็น 2 กลุ่มของ 3 หรือ 3 บวก 3 เท่ากับ 6 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ แล้วถ้าเป็นคุกกี้อยู่ 3 ถุงล่ะคะนักเรียนถ้าเป็น 3 ถุงก็จะกลายเป็น 3 กลุ่ม ในกลุ่มของคุกกี้มีถุงละ 1 ชิ้นเท่าๆกันนะคะ ก็จะกลายเป็น 3 กลุ่มของ 1 หรือ 1 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 3 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่า มีรูปกิฟแบ่งเป็นกลุ่มๆอยู่ 3 กลุ่ม แต่ กิฟกลุ่มที่ 1 ก็มีอยู่ 2 ชิ้น กลุ่มที่ 2 ก็ 2 ชิ้น กลุ่มที่ 3 ก็ 3 ชิ้น ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 3 กลุ่มของ 2 หรือ 2 บวก 2 บวก 2 เท่ากับ 6 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 3 คูณ 2 เท่ากับ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ 3 กลุ่มของ 3 ก็คือทุก ขนมมีอยู่ 3 ถุง ในแต่ละถุงจะมีคุกกี้อยู่ 3 ชิ้น ก็จะกลายเป็น 3 กลุ่มของ 3 หรือ 3 บวกกัน 3 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น 3 บวก 3 บวก 3 เท่ากับ 9 ค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 ยกตัวอย่างค่ะ 7 คูณ 2 เท่ากับอะไร ให้นักเรียนมาดูนะคะ 7 คูณ 2 หรือเท่ากับ 2 คูณ 7 และ 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 ดังนั้น 7 คูณ 2 ก็เท่ากับ 14 นะคะ เพราะว่าตัวเลขเหมือนกันมีสมบัติการสลับที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 3 คูณ 5 หรือ 5 คูณ 3 คำตอบก็จะได้เท่ากันนะคะนักเรียน ต่อไป 5 คูณ 3 เท่ากับอะไร เรามาดูกันเลยค่ะ จาก 5 คูณ 3 เท่ากับ 3 คูณ 5 และ 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 ดังนั้น 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะนักเรียน ให้หาคำตอบลงในตารางล่าสมบัติค่ะข้อที่ 1 2 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะให้นักเรียนดูสูตรคูณนะคะ 2 คูณ 4 ได้ 8 ข้อที่ 2 2 คูณ 7 เป็น 14 3 คูณ 3 ได้ 9 3คูณ5ได้ 15 1คูณ3ได้ 3 1คูณ2ก็ได้ 2 9คูณ2เป็น 18 8คูณ3ได้ 24 และข้อสุดท้าย0คูณ3ข้อนี้จะง่ายนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอก0คูณ3ก็ได้0คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คูณ0แล้วมันจะได้เท่ากับ0ยกตัวอย่างเช่น ไม้กวาดคูณ0ก็ได้0พัดลมคูณ0ก็ได้0 1ล้านคูณ0ก็ได้0ฉะนั้นการคูณก็จะมีคุณสมบัติของ0แล้วก็1นะคะ คือ0คูณอะไรก็ได้0แล้วก็1อะไรก็ตามในโลกนี้คูณ1ก็ได้ตัวมันเอง เช่น4คูณ1ก็ได้4 8คูณ1ก็ได้8 1ล้านคูณ1ก็ได้1ล้าน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับการคูณ นักเรียนอย่าลืมไปท่องสูตรคูณแม่2แล้วก็แม่3นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้ทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1เหมือนเดิมนะคะ เรื่องการคูณ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแยมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ